แฮนด์บอลเกิดขึ้นในเยอรมัน โดยครูยิมนาสติก ชื่อ คอนราด คอช สนามกีฬาแฮนด์บอล กว้าง 22 เมตร ยาว 44 เมตร และมีเส้นแบ่งแดนอยู่จุดกึ่งกลางสนาม วิธีการเล่น ผู้เล่นในแต่ละทีม ต้องพยายามนำลูกบอลรับ ส่ง เลี้ยง หรือขว้างไปและต้องยิงประตูฝ่ายตรงข้ามให้ได้ ขณะเดียวกันก็ต้องพยายามปกป้องไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามนำลูกบอลมายิงประตูของตนด้วย แฮนด์บอลจะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายละ 7 คน เล่นในสนามได้ 6 คน ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นผู้รักษาประตู สำหรับลูกแฮนด์บอลที่ใช้จะเป็นลูกแฮนด์บอลเบอร์ 3 การเริ่มเล่นจะเริ่มเล่นจากจุดกึ่งกลางสนาม โดยฝ่ายที่ถูกเลือกให้ส่งลูกบอลในเวลา 3 วินาที ระยะเวลาในการเล่นแบ่งออกเป็น 2 ช่วง ช่วงละ 15 นาที ไม่มีการพักครึ่ง กติกา 1 ผู้เล่นสามารถเล่นลูกบอลด้วยมือในลักษณะใดก็ได้ แต่ห้ามใช้ส่วนของร่างกายตั้งแต่เข่าลงมาถูกบอล 2 ผู้เล่นจะถือลูกบอลเคลื่อนที่ได้ไม่เกิน 3 ก้าว และจะครอบครองลูกได้ไม่เกิน 3 วินาที 3 ห้ามแย่งหรือตีลูกบอลในมือคู่ต่อสู้ 4 ห้ามผลัก ดัน หรือชนคู่ต่อสู้ 5 ห้ามเข้าไปในเขตประตู ยกเว้นผู้รักษาประตู 6 เมื่อส่งลูกบอลไปแล้ว จะจับลูกบอลอีกไม่ได้ ถ้าลูกบอลยังไม่โดนผู้เล่นคนอื่น 7 ถ้าลูกบอลผ่านเส้นประตูเข้าระหว่างเสาใต้คาน ให้ถือว่าได้ประตู 8 การยิงประตู 1 ประตูเท่ากับ 1 คะแนน 9 หากยิงเข้าสู่ประตูตัวเอง อีกฝ่ายจะได้คะแนน 10 ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำลูกออกนอกเส้นหลังประตูของตนเอง ให้ฝ่ายตรงข้ามส่งลูกจากมุมสนาม ยกเว้นผู้รักษาประตู ถ้าการส่งลูกนั้นเข้าประตูให้ถือว่าได้ประตู 11 ถ้าฝ่ายรุกหรือผู้รักษาประตูทำลูกออกเส้นหลังประตู ให้ผู้รักษาประตูส่งลูกจากประตู แต่ถ้าการส่งลูกนั้นเข้าประตู ถือว่าไม่เป็นประตู สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ